เราไปดูกันที่ฟีเจอร์ใหม่ของแอป Speedtest กันบ้างนะฮะ ทาง Ookla ผู้ให้บริการเว็บและแอปทดสอบความเร็ว Speedtest นะฮะ ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ลงในแอปนะฮะ ให้ผู้ใช้สามารถทดสอบความละเอียดของคลิปวิดีโอนะฮะ ในการดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ ว่ารองรับความละเอียดสูงสุดที่เท่าไหร่นะฮะ ถึงจะเหมาะกับอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้เราจะทำการทดสอบให้ดูแบบสดๆนะฮะ ผ่าน สี่จี นะฮะ โดย สี่จี ตัวนี้นะฮะ มีความเร็วดาวน์โหลดนะฮะ ประมาณอยู่ที่ สี่สิบ เมกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าความละเอียดที่เอ่อความละเอียดสูงสุดที่ตัว สี่จี ตัวนี้นะฮะ สามารถรองรับได้เนี่ยจะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็มันก็จะรันภาพประมาณนี้นะฮะ ก็ปล่อยมันไปนะฮะ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะฮะ แล้วมันจะตรวจวัดมาให้เราเองนะฮะ เราปล่อยไว้เฉยๆอ่ะนะฮะ ผลได้ออกมาแล้วนะฮะ รองรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะฮะ หรือ สองเค นั่นเองนะฮะ ต่อไปนะฮะ เราจะลองใช้ Wi-Fi กันบ้างนะฮะ โดย Wi-Fi นี้นะฮะ มีความเร็วอยู่ประมาณ ห้าร้อยทับห้าร้อย นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรองรับได้เท่าไหร่นะฮะ การทดสอบ Speedtest นี้นะฮะ จะมีเฉพาะบนแอปเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเราจะต้องอัปเดตไปเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะฮะ โดยเรานะฮะจะเห็น ยู ไอ ที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ จนมีอาจจะมีแท็บใหม่นะฮะ เพิ่มขึ้นมานะฮะ ในช่วงแรกนี้นะฮะ จะสามารถใช้งานได้เฉพาะบน iPhone และ iPad ก่อนนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าระหว่างการทดสอบเนี่ยนะฮะ อย่าทำอะไรกับเครื่องเด็ดขาดนะฮะ เอ่อ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้ แต่อย่าไปกดปุ่มโฮมอะไรอย่างงี้ ไม่งั้นมันจะหยุดทดสอบเองอัตโนมัตินะฮะอ่านะฮะ ผลได้ออกมาแล้วนะฮะ รองรับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หรือว่า สี่เค นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ การใช้ตัวฟีเจอร์ใหม่นี้ของ Speedtest นั่นเอง